รู้ไหม มีสัตว์บางชนิดเดินทางไกลเกินกว่าที่เราคิดหลายเท่า เราจะพาคุณไปรู้จัก 5 อันดับนักเดินทางที่ไกลที่สุดในโลก อันดับ 5 เต่าทะเล พวกมันว่ายข้ามมหาสมุทรเป็นวงจรยาวตลอดชีวิต 80,000 ถึง 100,000 กิโลเมตร จากชายหาดไปกลางทะเลลึก แล้วกลับมาวางไข่ที่เดิมอย่างน่าอัศจรรย์ อันดับ 4 วาฬหลังค่อม ยักษ์ใหญ่ผู้เดินทางจากขั้วโลกเหนือสู่ขั้วโลกใต้เป็นประจำ ระยะทางรวมตลอดชีวิตมากกว่า 200,000 ถึง 300,000 กิโลเมตร เป็นหนึ่งในนักอพยพที่ไกลที่สุดบนโลก อันดับ 3 ผีเสื้อโมนาช สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่เดินทางไกลเกินคาด พวกมันบินข้ามทวีปอเมริกาหลายพันกิโล เส้นทางทั้งหมดต้องใช้หลายรุ่นบินต่อเนื่องเป็นห่วงโซ่ยาว 480,000 ถึง 600,000 กิโลเมตร รวมหลายรุ่น อันดับ 2 ฉลามขาวยักษ์ สุดยอดนักล่าที่ว่ายจากมหาสมุทรหนึ่งสู่อีกมหาสมุทรหนึ่ง บางตัวทำระยะรวมเกิน 1 ล้านกิโลเมตรในชีวิตเดียว คือระยะทางมากกว่าขับรถรอบโลกถึงหลายสิบรอบ และอันดับ 1 นกนางแอ่นอาร์กติก นักเดินทางที่เก่งที่สุดบนโลกใบนี้ พวกมันบินจากอาร์กติกถึงแอนตาร์กติกาทุกปี ตลอดชีวิตบินรวมกว่า 2 ถึง 3 ล้านกิโล เทียบเท่าการเดินทางไปกลับดวงจันทร์เลยทีเดียว นี่คือสุดยอดนักเดินทางแห่งโลกสัตว์ อยากรู้ Amazing Animal ต่อก็ติดตามเลย